สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง วันปีใหม่ 6 สิ่งที่ควรทำเพื่อเสริมสิริมงคล ต้อนรับปี 2567 ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้บอกบุญแชนแนลจะพาคุณผู้ฟังมาพบกับเรื่องราว ในวันปีใหม่นี้ เราควรทำอะไรบ้าง เพื่อเตรียมส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ปี 2567 ที่กำลังจะมาถึง บอกบุญแชนแนลขอแนะนำด้วยการเริ่มต้นทำสิ่งดีๆ เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง ต้อนรับวันปีใหม่นี้ โดยแต่ละข้อก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือวันสำคัญอื่นๆ เช่นวันปีใหม่ไทย วันเหมายันของทุกปี หรือในวันเกิดก็ได้เช่นกันนะคะ สิ่งแรก สิ่งที่หนึ่งคือ ตื่นนอนก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ด้วยความสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ทำทุกอย่างด้วยความกระฉับกระเฉง พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แต่ก็ต้องไม่ลำบากตัวจนเกินไปนะคะ สิ่งที่สอง ให้คุณผู้ฟังสวดมนต์ไหว้พระ ออกไปทำบุญใส่บาตรเพื่อสร้างบุญบารมีให้กับตัวเอง แล้วอธิษฐานขอพรในสิ่งที่เป็นไปได้ ตามที่ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ เพียงข้อเดียว โดยยึดหลักธรรม อิทธิบาทสี่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสาค่ะ เพื่อเป็นหลักปฏิบัติ เพื่อทำให้สิ่งที่ขอไว้นั้นประสบความสำเร็จนั่นเอง สิ่งที่สามที่ควรทำก็คือ ให้คุณผู้ฟังยืนรับแสงแดดแรกของปี ในตอนเช้าสัก 10-15 นาที เพื่อเป็นการดูดซับพลังจากดวงอาทิตย์ ให้จินตนาการว่า พลังจากดวงอาทิตย์ไหลเวียนเข้าสู่ตัวเรา ซึ่งเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดของระบบสุริยะ ในทางโหราศาสตร์ วันขึ้นปีใหม่ของทุกปี ดาวอาทิตย์จะโคจรอยู่ที่ราศีธนู ซึ่งเป็นภพสุภะของโลก ภพสุภะก็หมายถึงคุณงามความดี ความเจริญก้าวหน้า ดังนั้นการรับแสงอาทิตย์ยามเช้าในวันขึ้นปีใหม่ และวันสำคัญอื่นๆ ก็เท่ากับว่าเป็นการเพิ่มพลังชีวิต และนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้า ความรุ่งเรืองให้กับตัวเอง ขจัดความหม่นหมอง มืดมัว ให้ออกไปจากตัวเองนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้ว เคล็ดลับสายมูนะคะ ในขณะที่เรายืนรับพลังงานจากแสงอาทิตย์ ก็ให้ท่องคาถาว่าดังนี้ มหาลาโภ โหตุ ภวันตุเม สทา โสถี ภวันตุเม และให้คิดว่าสิ่งที่เราปรารถนานั้นต้องสำเร็จ สัมฤทธิ์ผล หรือให้คิดว่าเราต้องทำได้ค่ะ สิ่งที่สี่ที่เราควรทำก็คือ ให้คุณผู้ฟังทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ3มื้อ เติมน้ำในโอ่งให้เต็ม เติมข้าวสารให้เต็มถัง ใส่เงินในกระเป๋าสตางค์ที่ใช้เป็นประจำ ให้มีเงินติดในกระเป๋ามากกว่าปกติค่ะ ต่อไปสิ่งที่5ที่เราควรทำในวันขึ้นปีใหม่ก็คือ สร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัว พาลูกหลานไปเยี่ยมปู่ย่าตายาย และญาติผู้ใหญ่ เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที และขอพรจากท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ และสิ่งสุดท้ายที่ควรทำในวันปีใหม่ก็คือ ให้คุณผู้ฟังมองโลกในแง่บวก ทำกรรมดี มีสติ รอบคอบ ทำตัวให้มีความสุข ยิ้มเข้าไว้ หัวเราะบ่อยๆ เป็นการกระตุ้นให้ดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์นั้นหมายถึงการเงิน ความรักค่ะ ทำงานซึ่งจะทำให้มีโชคดีด้านการเงินและความรัก ถ้าเราคิดดี ทำดี พูดดี นั่นก็คือทำกรรมดีค่ะ การทำกรรมดีก็คือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ไม่ทำสิ่งที่เป็นโทษแก่ตนเองและผู้อื่น ทำกิจกรรมภารกิจที่ต้องทำให้ดีและสำเร็จในที่สุดค่ะ คุณผู้ฟังคะ นอกจาก 6 สิ่งที่ต้องทำในข้างต้นแล้ว ในช่วงแห่งการเฉลิมฉลองข้ามปี นอกจากการไปเคาน์ดาวน์ในที่ต่างๆแล้ว การสวดมนต์ข้ามปีนี้ ก็นับได้ว่าเป็นกิจกรรมยอดฮิตของเหล่าศาสนิกชน เป็นกุศโลบายที่ดี ที่ช่วยให้คนเข้าถึงศาสนา ซึ่งในช่วงปีหลังๆ เหล่าวัยรุ่น คนทำงานก็นิยมไปสวดมนต์ข้ามปีกันมากมาย เรียกได้ว่าทำให้ทุกเพศทุกวัย และไม่ใช่เรื่องของคนแก่ คนเคร่งครัดอีกต่อไป อีกทั้งยังเป็นกิจกรรมที่ชาวพุทธทำสืบต่อกันมาอย่างช้านาน ในทุกๆปี จะมีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี และเรามาดูกันค่ะว่าต้องเตรียมอะไรกันบ้าง วันนี้บอกบุญแชนแนลก็มีวิธีการเตรียมตัว เตรียมความพร้อมสำหรับการสวดมนต์ข้ามปีในปี 2567 ที่จะถึงนี้ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง เพื่อต้อนรับปีใหม่ ก้าวเข้าสู่ปี 2567 เพราะเชื่อว่าเป็นเคล็ดแห่งการเริ่มต้นศักราชใหม่ ด้วยสิ่งดีๆ อันจะนำมงคลมาสู่ชีวิตตลอดทั้งปีค่ะ ก่อนการไปสวดมนต์ข้ามปีนั้น สิ่งที่ควรเตรียมก็คือ ชุดนุ่งขาวห่มขาว หรือการแต่งกายให้สุภาพ หากผู้ที่สวดมนต์ข้ามปี ไม่ต้องการไปสวดที่วัด หากทำกิจกรรมที่บ้าน ก็สามารถแต่งกายได้ตามสบาย ส่วนบทสวดมนต์ก็สามารถถือหนังสือ หรือกระดาษที่มีบทสวดเท่านั้น ส่วนใหญ่ทางวัดจะมีหนังสือสวดมนต์เอาไว้แจกจ่าย หรือให้ยืมค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันสวดมนต์ข้ามปีตามวิถีพุทธก็จะมีดังนี้ กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกา เริ่มกิจกรรมด้วยการทำวัตรสวดมนต์เย็น ในเวลา 20 นาฬิกา หรือ 2 ทุ่ม ก็จะสวดมนต์บทต่างๆ และสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แล้วเดินประทักษิณรอบอุโบสถค่ะ ในเวลา 21 นาฬิกา หรือ 3 ทุ่ม ก็จะสวดพระคาถา มหาสันติหลวง ในคัมภีร์อุปาตสันติ พระคาถาเพื่อก่อให้เกิดสันติแก่ชาวโลกค่ะ ในเวลา 22 นาฬิกา หรือ 4 ทุ่ม ก็จะสวดบทพุทธคุณ ธรรมคุณ และสังฆคุณค่ะ ในเวลา 23 นาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ บทนวคหายุสมธรรม หรือสวดนพเคราะห์นั่นเองค่ะ ต่อไปในเวลา 24 นาฬิกา หรือเที่ยงคืน ให้สวดบทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาค่ะ ต่อมาเจ้าหน้าที่ที่ย่ำฆ้อง กลอง ระฆัง ต้อนรับสู่วันแรกของปี เจ้าอาวาสก็จะกล่าวคำอวยพรในวันขึ้นปีใหม่ ผู้ที่เข้าร่วมพิธีเข้ารับน้ำพระพุทธมนต์ในเวลา 1 นาฬิกา ผู้เข้าร่วมพิธีจุดเทียนนพเคราะห์ ก็จะเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ซึ่งกำหนดการเหล่านี้ในแต่ละวัดก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไปตามบริบทของแต่ละวัดค่ะ บอกบุญแชนแนลขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่ได้รับฟังทุกท่านที่ได้ร่วมสวดมนต์ข้ามปี ขอกุศลผลบุญส่งให้ทุกท่านพบแต่สิ่งอันเป็นมงคล ปราศจากอุปสรรค นานับประการ ตลอดปี 2567 นี้ด้วยเถิด สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญแชนแนลได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อ และฮวงจุ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆ ท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ